วันนี้ birthday คนโก้แต่เช้าทุกคน ตื่นแต่เช้ามา birthday คนโก้วันนี้ วันนี้เป็นเทปบันทึกเนาะ วันเกิดคนโก้ ไปดูกันได้ทุกคนรับช่อ แล้วก็ตอนเย็นก็จะมี stream live งาน เลี้ยงวันเกิดน้องอะไรอย่างเงี้ย วันนี้มี stream live ทั้งวันแหละ birthday น้องน้องน่ารักทุกคน คนโก้มีความสุขมากๆนะ ใดๆแล้ว คน birthday แต่เช้าคือแม่เบนจ้า แม่เบน number one มาก อืม ลูกชายเนาะ ลูกชายของแม่ไง น่ารักทุกปีเลยแม่เบนอะ number one มาก แล้วก็มี แฟนของ ไอดินอภินันท์เขาก็ birthday คนโก้ พี่ตุ๊กใช่ไหมชื่อพี่ตุ๊ก น่ารัก ได้ๆแล้วทำไมมีรูปปายด้วยอะ birthday นุกแต่มีรูปปายนะจ๊ะ อะไรก่อน buddy อะเนาะอืม เกิด ยี่สิบเจ็ดเหมือนกันนะเนาะอืม มโนแล้วหนึ่ง น่ารักมาก เอ็นดูช่วงนี้ป่าก็จะแบบ อืม ทุกคนชอบแบบว่าอย่างเยอะครับ เยอะมาก ไม่รู้จะพูดยังไงดี ต้อง ต้องแบบ รถสิบล้อมาขนกลับอะ่ะ เออ ดีใจแทนน้อง ดีใจส่วนพี่เจิดของเราก็นั่นแหละ นางก็ไปอยู่กับซอยตัน เพราะว่าซอยตันเขาซ้อมเนาะซ้อมดนตรีซ้อมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าน้องจะมีคอนเสิร์ต พรุ่งนี้ไหมซอยตันอะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ซอยตันจะมีซ้อมคอนเสิร์ตพรุ่งนี้ ก็อย่างที่บอกแหละทีมงานเขาอะ มันเหมือน มีความรู้สึกว่างานวันเกิดใครเนี่ย เขียวเหลืองอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมคือแบบว่า อืม เขียวเหลืองนุกปายอะไรอย่างงี้ หรือว่ามันเป็นงานของ งานคู่เหรอ วันเกิดคู่ อ้าวทุกคนว่าไหมล่ะ ก็อีกแค่เอ่อบาร์เทนเดอร์ที่เอามา เอามาให้ปาย จ้างมาให้ปายคนเดียว เอาสิ แล้ว ถามว่าเออพี่นุกถามว่าแล้วคนอื่นกินได้ไหม นางยังคิดอีกอะแล้วแต่ปาย อะไร โอ้มาให้แต่ปาย แต่จ้างมาแล้วไม่ให้เขากินเมา จ้างมาทำไมก่อน อืมจะกำหมัด เก่งไง จ้างบาร์เทนเดอร์มา มาชงให้ไปหลังเวทีหลัง อีนี่ คนที่ไปงานอดจ้า ไม่ได้กิน เขาจ้างมาให้ไป ความสุขของปาย คือวันเกิดตัวเองแทนที่ตัวเองจะมีความสุข อ๋อก็จ้างมามันก็คือความสุขของปายก็คือความสุขของเขาอย่างเงี้ยเหรอ ได้เหรอ ได้อยู่นะ อะไรก่อนบุ๋มแต่เช้าเลย เอาจริงไหมทุกคน ความสุขของปาย อืม ความสุขของปายแล้วเกี่ยวอะไร วันเกิดตัวเอง ตัวเองต้องโนหนึ่ง ตัวเองต้อง number one สิ ไม่ใช่แบบ ความสุขของเพื่อนจะเอามา เอ้า แล้วแก๊ปโจออฟไม่ใช่เหรอ อะไรบุ๋มเนี่ย โอ้ยแต่เช้าเลยนะ ดูน้องทุกคน ดูเขาแบบว่า คนโก้รับช่อ เอาแต่เช้าเลยอะบุ๋ม อะไรก่อนเนี่ย เป็นอะไรเนี่ย อืม คือเหมือนน้อยใจปะประดึงว่าเหมือนน้อยใจเขา ลูกเมียน้อย อืมน่ารัก
จะบุญ
โอเค พร้อมนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ นุก Birthday to you สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับตอนนี้ตอนนี้ก็คนคนกำลังจะเข้ามาเนาะนะฮะเดี๋ยวเราพูดรอก่อนแล้วกันจิบน้ำสักหน่อยเพื่อที่จะรอทุกคน วันนี้เป็นวันแห่งการรับช่อกำลังใจนะครับผมพรุ่งนี้ก็จะเป็น มินิคอนเสิร์ตนี่ขอบคุณครับพี่โยครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญเข้ามากันทุกๆคนนะครับ <laughs> บอกคุณยังไหลสดหรอ เออนะครับ อ่ะวันนี้เป็นการรับช่อจากพี่ๆร้านช่อทุกๆคนรับช่อจากช่อกำลังใจทุกๆกำลังใจจากพี่ๆ เอฟ ซี ที่จะส่งมาให้นะฮะนี่นะครับรวมถึงนี่ด้วยนะครับ เป็นของรางวัลที่ ยินดีนำเสนอให้กับทุกคนนะครับ อยู่ใน ในไลฟ์อาจจะ ได้ไม่หมดแต่ว่าอยู่ในรูปก็จะเห็นหมดใช่ไหมครับในรูปจะเห็นหมดเลยนะฮะ ก็นะครับเป็นอีกหนึ่งกำลังใจอีกหนึ่งความ สำเร็จที่อยากให้มันอยู่ในในในเฟรมที่ทุกคนมอบกำลังใจมอบความรักให้กับนุกนะครับ นะครับไป เดี๋ยวเราเริ่มรับช่อกันเลยดีกว่า ได้ไหม ช่อแรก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 ทดทดสอบแล้วกันทดสอบ
ตอนนี้แต่ละร้านที่เข้ามาค่ะเราจะให้เขาใส่โลโก้ร้านด้วย
อืม ใส่อะไรนะ
นี่เนี่ยเดินเข้าไปเลยลูกเดินเข้าไป
อ๋อ
ให้รู้ว่าแบบเออตอนนี้กำลังรับช่อร้าน
นี่เขาจะได้รู้นะครับว่ารับช่อร้านไหนนะฮะนี่ เอา บอทวงซะด้วย นี่ครับได้ไหม
นุกลองวางข้างๆนุกได้ไหมคะ ข้างๆฝั่งนู้น
อ๋อเราจะวางไว้เลยใช่ไหม
วางให้น้องนุกไปเลย
นี่ไหม
ได้ได้ได้
ได้ปะได้ปะ
โอเค
ได้ปะ
เยี่ยม
อันนี้คือเป็นเป็นร้านแรกเราก็ต้องมากุ๊กมากักสักหน่อยนะ
ไม่วางไว้เลยค่ะจนกว่าจะจบ
โอเคร้านแบมแบมนะครับก็แจ็คพอตร้านแบมแบมได้เป็นร้านแรกเลยนะครับผมมาพร้อมหรือยัง รับกำลังใจจาก พี เอฟ ซี ครับผมนี่คือร้านแรกครับ ช่อแรกแฮดหมานพี่น้องเอ้ยขอบคุณกำลังใจครับ อ่ะถ่ายรูปกันก่อนเรา ครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับอุ้ย ไม่ได้รับช่อแบบนี้นานมากแล้วนะทุกคนมันรู้สึกคิดถึงกลิ่นอายเก่าๆ Happy Birthday ขอให้นุ๊กมีความสุขมีรอยยิ้มและก็สดใสตลอดไปอยู่เป็นรอยยิ้ม เป็นที่รักของพวกเราอย่างนี้ตลอดไปนะครับ จากไหนเนี่ยแก๊งพ่อถุงทุกๆคนโอ้โหขอบคุณกำลังใจจากแก๊งพ่อถุงด้วยนะครับแล้วก็มีรูปสวยๆมาด้วยนะครับขอบคุณกำลังใจดีๆจากแก๊งพ่อถุงนะครับ อันนี้เราจะเอาไว้ไหนเนี่ย อ่ะพี่อิ๋วเลี้ยงไว้ก่อน อาจจะ ตื่นเต้นสักหน่อยนะฮะเพราะว่าไม่ได้รับนานแล้วอันนี้เริ่มใหม่